สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเล่น Sudoku เบื้องต้นนะครับ สำหรับผู้เล่นมือใหม่หรือคนที่ไม่อยากเล่น เอ้ย คนที่ไม่เคยเล่นนะครับ แล้วก็คนที่ว่างๆอยากจะลองมาเล่นฝึกสมองดูนะครับ อ่า มาดูนะครับว่าวิธีการเล่นเล่นยังไง อันนี้ระดับง่ายนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณขอบคุณกระดานจากเว็บ sudoku ดอท คอม ด้วยนะครับ อ่า ก็ Sudoku นี้จะมีกระดานหลายแบบนะครับ แต่กระดานที่เป็นที่นิยมกันนะครับ คือกระดานแบบ เก้าคูณเก้า นะครับ แนวแนวนอน เก้า แนวตั้ง เก้า นะครับ แล้วก็จะมีช่องสี่เหลี่ยมอันนี้ครับ นี่ครับ เก้า ช่องนะครับ โดยกติกานะครับ มันจะมีอยู่ สาม ข้อนะครับ หลักๆ คือ ในสี่เหลี่ยมอันนี้ครับ ต้องมีเลข หนึ่งถึงเก้า นะครับ ก็คืออันนี้มันขาดเลขอะไรบ้างเนี่ย ขาด สอง กับขาด สาม นะครับ สอง สาม อันนี้ต้องเป็น สอง หรือ สาม เท่านั้นนะครับ จะเป็นเลขอื่นไม่ได้นะครับ ต้องมี หนึ่งถึงเก้า นะครับ กฎข้อที่สองนะครับ แนวนอนนะครับ ก็ต้องมี หนึ่งถึงเก้า เหมือนกันครับ อ่า สมมุตินะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อะไรประมาณนี้ครับ ต้องมีครบนะครับ แล้วก็แนวตั้งครับ ก็ต้องมีครบ หนึ่งถึงเก้า เหมือนกันนะ อันนี้กฎข้อสามนะครับ อ่า จะเป็นไงครับ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูนะครับ อืม อ่า ดูวิธี อ่า เป็นอันนี้เป็นทริคแรกนะครับ ที่ผมอยากบอกนะครับ สำหรับมือใหม่ที่อยากเล่นนะครับ เอ่อ ทริคแรกอันนี้คือดูว่าช่องสี่เหลี่ยมอันเนี้ยมันขาดเลขอะไรนะครับ โดยเราเราชี้ไปที่เลขตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ครับ อ่า สมมุติผมชี้เลขหนึ่งก่อนนะครับ อ่า เลขหนึ่ง ดูว่ามันขาดช่องไหนบ้างนะครับ อ่า ขาดช่องนี้ใช่ไหมครับ ดูครับว่ามันจะเป็นเลขตรงไหนได้บ้างนะครับ อ่า แนวนอนช่องนี้ อันนี้เป็นหนึ่งไม่ได้แน่นอน เพราะหนึ่งมันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่หนึ่งไม่ได้นะครับ และอันนี้ครับ หนึ่ง อันตรงนี้ก็ไม่ได้ครับ ติดตรงนี้ครับ อ่า อันตรงนี้ก็หนึ่งไม่ได้ครับ อ่า แสดงว่าหนึ่งตรงนี้แน่นอนนะครับ นี่ก็เขียนไปนะครับ อ่า ต่อไปดูว่าขาดตรงไหนอีกนะครับ อ่า อ่า ตรงนี้ชัดเลยนะครับ นี่หนึ่งตัดตรงนี้หมดเลยนะครับ แสดงว่าตรงนี้แน่นอนครับที่วาง อ่า ดูตรงนี้ครับ นี่หนึ่งก็ตัดตรงนี้ครับ หนึ่งตรงนี้ก็ตัด นี่ครับ หนึ่งตรงนี้ครับ อ่า ดูต่อนะครับ อ่า หนึ่ง นี้ตัด นี้ตัด อันนี้ตัด อ่า หนึ่งตรงนี้นะครับ อ่า นี้ได้ไหม หนึ่ง ตัดนะครับ ตรงนี้ตัดนะครับ นี่ตัด กลางตัดนะครับ นี่หนึ่ง อ่า หนึ่งก็มีครบเก้าตัวนะครับ สังเกตนะครับ มันจะมีหนึ่งตรงไหนอีกไม่ได้นะครับ มันจะมีแค่นี้นะครับ หนึ่ง อ่า ต่อไป อ่า ผมลองเรียงเลขเลยนะครับ มาเลขสองต่อนะครับ อ่า สอง ดู อ่า นี่ครับ นะครับ ตรงนี้เป็นสองหรือสามเท่านั้นนะครับ ในเมื่อตรงนี้มันสองไม่ได้นะครับ แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นสามนะครับ และตรงนี้ก็ต้องเป็นสองนะครับ อืม อ่า มาสังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ แถวแนวตั้งครับ ตรงนี้ครับ เหลือเพียงช่องเดียวนะครับ อันนี้สามารถใส่ได้ชัวร์ๆเลยนะครับ อ่า ลองมาดูนะครับว่าเป็นเลขอะไร ว่าขาดเลขอะไรนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า อ่า ขาดเจ็ดนะครับ อ่า เจ็ดไป อืม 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 อ่า มาต่อ อ่า เลขสองต่อนะครับ อ่า ขาดช่องไหนอีกนะครับ สอง อ่า นี้ นี่ อันนี้ตัด อันนี้ตัด สองช่องนี้ อ่า เหลือแค่สองช่องนี้นะครับ อันนี้ตัดปุ๊บ ปุ๊บ อ่า อันนี้เหลือแค่สองช่องนี้นะครับ อ่า เขียนบันทึกไว้ หรือก็ข้ามไปเลยก็ได้ครับ ผมแนะนำให้บันทึกไว้ก่อนก็ดีนะครับ อืม สองอันนี้ รู้สึกว่าจะไม่ได้ อ่า เอาตรงนี้ผมข้ามไปได้ไงเนี่ย อ่ะ ตรงนี้สองตัด อันนี้ อันนี้สองนะครับ อ่า มันเหลือสองช่องนี้ อืม นี่ อ่ะ สองช่องนี้ครับ ช่องใดช่องหนึ่งมันต้องเป็นสองแน่นอนนะครับ นี่สองช่องนี้ แล้วก็สองช่องนี้ด้วยครับ อ่า มาดูสับ ถ้าไม่มีหมด ไม่มีทำไม่ได้แล้วก็ข้ามไปนะครับ อย่าไปใส่มั่วๆนะครับ อ่า อันนี้สามตัด สามตัด มีสามครับ สาม นี่สามตัด สามตัด สามตัดตรงนี้ อ่า เหลือสองช่องนี้นะครับ เดี๋ยวเราอาจจะมารู้ที่หลังก็ได้นะครับ สามตัดตรงนี้ นี่ครับ สาม นี่ครับ เรามารู้ที่หลังครับว่านี้คือสาม อืม ก็ตรงนี้ครับ สามนี่ตัดปุ๊บปุ๊บ นี่ตัดปุ๊บ นี่สามแน่นอนครับ อืม อ่า สามครบเก้าตัวแล้วนะครับ อ่า ไปสี่ สี่ ปึ๊บปึ๊บ อ่า สี่ อ่า กดผิดครับ <laughs> อ่า อันนี้ว่างหนึ่งช่อง ตรงนี้ สี่เหลี่ยมนี้ อ่า ดูขาดเลขอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกมีไหม ไม่มี อ่า แสดงว่าหกนะครับ ต่อไป อ่า เมื่อกี้เลขอะไรนะ สี่ใช่ไหมครับ สี่ ปึ๊บ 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 อ่า นี่ไม่รู้ อ่า ตรงนี้ นี่ นี่สี่ขึ้นมา นี่สี่แน่นอนครับ อยู่นี่ อ่า นี่น่าจะรู้ครับ นี่ สี่นี่ตัด นี่ตัด นี่ตัด นี่สี่ครับ อ่า สี่ก็ อ่า เหลือช่องหนึ่ง นี่ อ่า ดูห้าต่อนะครับ ห้า ห้านี่ นี่ นี่ตัด ตรงนี้ตัด เหลือแค่นี้นะครับ ห้า ห้า ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ตัด นี่ ห้า เหลือนี่นะครับ ห้านี้ตัดมาลงมา ห้านี้ตัดนี่ห้านี่แน่นอนนะครับ โอเคครับห้าก็ครบแล้วอ่าไปต่อหกครับ อันนี้นี่เป็นแบบง่ายนะครับ หก หกมีอยู่สามตัวอ่าอันนี้เติมนี้ก่อนนะครับที่มันว่างๆเติมก่อนนะครับพยายามเติมก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่าขาดเจ็ดนะครับ เจ็ด เจ็ด เอ้ยหก นะครับ หกอันนี้นี่หกต้องเป็นสองช่องนี้นะครับช่องใดช่องหนึ่ง อ่าดูดูนะครับ หกต้องเป็นสองช่องนี้นะครับในแนวนอน และแสดงว่า อันนี้เป็นหกไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะสองช่องนี้ช่องใดช่องหนึ่งต้องเป็นหกนะครับ อ่าช่องนี้เป็นหกไม่ได้อ่าแสดงว่าหกอยู่ช่องนี้นะครับอ่าและนี้เลขอะไรนะครับมาดูกันนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่าขาดเจ็ดนะครับ เจ็ดนะครับอ่าหกต่อนะครับ หกปึ๊บปึ๊บอ่าหกนี่ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ หกนี่ อืม อ่า ข้ามมาเลยครับหกไปเจ็ดต่อนะครับ เจ็ดอ่านี่เจ็ด เจ็ดนี่ตึ๊บตึ๊บตัดนี่เหลือเจ็ดนะครับ อ่าเจ็ดนี่ขึ้นไปไม่มี ขึ้นนี่เจ็ดครับอ่านี่คือสองที่เราจดไว้อยู่นี่ครับ อ่านี่ก็ได้สองนะครับสองนี่ตัดอ่าเอ้ยอันนี้มีสองแล้วนะครับใส่ไม่ได้นะครับ ผม มั่วแล้วครับอันนี้ <laughs> อ่าอันนี้ นี่ครับ ที่เราจดไว้ตอนแรกอ่าสองตรงนี้มันหายไปแสดงว่าสองก็อยู่ตรงนี้ครับนี่ครับดูว่าจริงไหมอันนี้ นี่มานี่นี่นี่อ่าช่องเดียวนี่สองนะครับ อืมอ่าอันนี้มีแปดช่อง ขาดหนึ่งนะครับในแนวตั้ง ดูว่าขาดเลขอะไรหนึ่งสองสามสี่ ห้า แปดเก้าเจ็ด ขาดหกนะครับ อืมดูอ่าตรงนี้ครับ ขาดหนึ่งช่องครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ อ่านี่ก็ขาดหนึ่งช่องนะครับโอ้นี่สองช่องนี้รัวๆเลยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกนะครับ หกนะครับต่อไปอันนี้น่าจะแปดนะครับอืม อ่าอันนี้ดูต่อต่อไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ สี่ ห้าหกเจ็ด สามหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดอันนี้ขาดเก้านะครับ อ่าอันนี้ต่อเลยนะครับมันจะยาวๆกันไปเลยนะครับถ้าได้เยอะๆแล้วสามสี่ ห้า หกแปดอันนี้ก็ขาดหนึ่งช่องนะครับ สามสี่ ห้าหกอันนี้ขาดแปดนะครับอือยาวเลยนะครับ สามสี่ห้าหก ขาดหกนะครับ อืมอันนี้ก็ได้อีกนะครับ จะต่อๆกันไปเรื่อยๆนะครับก็ได้เยอะแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ขาดห้านะครับ เอ้ย ไม่ใช่ โอ ไม่ใช่ห้านะครับ ดูผิด ถ้าเกิดผิดครับ อ๋อ อันนี้มี โอ้ ตรวจสอบความผิดนะครับ ลืมปิดไว้นะครับ นี่ก่อน ขาด มีหนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ขาดเก้านะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ผม <laughs> สับสนนิดนึงครับ อ่า อันนี้ขาดอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ขาดแปดนะครับ อ่า เหลือแค่สามช่องนี้นะครับ อืม อ่า หก นี่ หก แน่นอนครับ อืม อันนี้เหลืออะไรบ้างเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เหลือแปด เก้านะครับ อ่า ช่องนี้มีแปดแล้วนะครับ มีแปดมาตัดแล้วอันนี้ แสดงว่านี้เก้านะครับ ก็อันนี้แปด นี่ก็ครบแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ การเล่น Sudoku ครับ ผมผิดพลาดการใดก็ต้องขออภัยนะครับ ยังได้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ แต่ก็มาแนะนำวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ ให้พอเล่นได้นะครับ อันนี้ก็ระดับง่ายด้วยนะครับ จะมีปานกลางยากก็ระดับ เอ็กซ์เพิร์ท นะครับ ผู้เชี่ยวชาญนะครับ สามารถไปเล่นได้ที่เว็บ sudoku ดอท คอม นะครับ และก็เล่นในโทรศัพท์ได้นะครับ ที่ Google Play ก็มี App Store ก็มี Android iOS นะครับ ได้หมดนะครับ ถ้าพลาดอะไรก็ลองขออากาศขอขอทานอภัยด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ ถ้ามีอะไรสงสัยสามารถติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณครับ